กรมทหารพรานที่ สิบสาม หน่วยประสานงานโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ในพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ภาคตะวันออก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ขอสรุปผลการดำเนินโครงการสนับสนุนยุทธศาสตร์มูลนิธิ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม โครงการ หนึ่ง โครงการลาดตระเวนเพิ่มประสิทธิภาพทางพื้นดิน จัดชุดปฏิบัติการลาดตระเวนและพักแรมในพื้นที่ป่า เพื่อตรวจจับและป้องปราบการกระทำความผิดพระราชบัญญัติป่าไม้ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า เดือนละ สิบ ครั้ง รวม เก้าสิบ ครั้ง สามารถจับกุมดำเนินคดี การกระทำความผิดพระราชบัญญัติป่าไม้ สิบสี่ คดี ผู้ต้องหา เจ็ด คน พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า เจ็ด คดี ผู้ต้องหา สิบ คน สอง โครงการลาดตระเวนทางอากาศ โดยอากาศยานไร้คนขับ โดรน จำนวน สอง ลำ และพารามอเตอร์ร่มบิน จำนวน สี่ ลำ ทำการลาดตระเวนแนวขอบป่าอนุรักษ์ เดือนละ เก้า ครั้ง รวม แปดสิบเอ็ด ครั้ง เพื่อสังเกตสิ่งผิดปกติ เช่น การแผ้วถางป่า คูกั้นช้าง รั้วกั้นช้าง การลักลอบตัดไม้ทำลายป่า แล้วนำไปใช้เป็นฐานข้อมูล เพื่อระบุพื้นที่สำหรับการลาดตระเวนทางพื้นดินต่อไป สาม โครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาพิทักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด หลักสูตรเสาธง ห้า นาที ดำเนินการอบรมเยาวชนในสถานศึกษา รอบพื้นที่โครงการ โดยใช้เวลาหลังเคารพธงชาติ ห้า นาที จำนวน สี่สิบ โรงเรียน โรงเรียนละ สอง ครั้ง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชน ให้เกิดความรักและความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยขอรับการสนับสนุนงบประมาณตามโครงการสนับสนุนยุทธศาสตร์ มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ทั้งสิ้น สี่ โครงการ เป็นจำนวน แปดแสนเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท หนึ่ง โครงการลาดตระเวนเพิ่มประสิทธิภาพทางพื้นดิน ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เป็นค่าสปสาม จำนวน สี่แสนสองหมื่น บาท สอง โครงการลาดตระเวนทางอากาศ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เป็นค่าสปสาม จำนวน สองแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สาม โครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาพิทักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด หลักสูตรเสาธง ห้า นาที ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เป็นค่าสปสาม จำนวน แปดหมื่นสองพัน บาท และ สี่ โครงการผลักดันช้างป่า ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เป็นค่าสปสาม จำนวน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ผลที่คาดว่าจะได้รับจากทั้ง สี่ โครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ สามารถสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราษฎรที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่รอบป่า มีความรักและหวงแหนผืนป่า จัดตั้งเป็นเครือข่ายข่าวภาคประชาชน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ กรมทหารพรานที่ สิบสาม ขอให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อตอบสนองนโยบายของท่านประธานกรรมการ มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด อย่างเต็มขีดความสามารถ และมีประสิทธิภาพสูงสุด